สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ คลิปนี้จะพามาชมต้นไผ่นะครับ อันนี้คืออุโมงค์ไผ่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าอุโมงค์ไผ่เราก็มาดูไผ่ยักษ์ก่อนนะครับ ไผ่ยักษ์ทรงปลูกนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มาดูหน่อไผ่ยักษ์ Bamboo Giant Bamboo ไผ่ยักษ์ อ้าว นี่หักแล้ว หน่อหักแล้วนะครับ ลำใหญ่ๆ เลยนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอุโมงค์ไผ่กันนะครับ บรรยากาศในอุโมงค์ไผ่ ข้างๆ ก็จะเป็นไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวก ต้นไผ่ลวกก็ทำอุโมงค์ได้สวย ร่มรื่นดีเช่นกันนะครับ ไผ่ลวก ไผ่เลี้ยง โห เข้ามาด้านในอุโมงค์นี่ลมนะครับ ลมพัดเย็นดีมากเลย บรรยากาศด้านในอุโมงค์ไผ่ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ไผ่ลวก อุโมงค์ไผ่ลวก นะครับ ก็เอาปลายเข้ามาหากันนะครับ มันก็จะเป็นซุ้มอุโมงค์ ตรงนี้ความกว้างประมาณ 5 เมตร 5-6 เมตรนะครับ ความกว้างของระยะต้น ช่องทางเดินตรงนี้นะ ระหว่างต้น ต้นถึงต้น โอ้ย ลมเย็นดีมากเลยครับ เราไปดูไผ่ชนิดอื่นกัน ไผ่ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ไผ่ไร่นะครับเนี่ยไผ่ใบใหญ่ๆที่เกิดตามภูเขาหรือเปล่า ลมเสียงลมพัดใบไผ่ดัง เดี๋ยวมาดูต้นไผ่กันนะครับว่า มีไผ่อะไรบ้างตรงนี้ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ครั้งก่อนก็พามาดูแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น เกาะไผ่ ห้ามเก็บหน่อไม้ ตัวนี้ไผ่สวยงามนะ กินได้ด้วยแหละ หมายถึงว่าลำสวยงาม สวยงาม กิมซุง ไผ่กิมซุงหรือเปล่า เลย หน่อใหญ่นะครับนี่ลำอวบ ไผ่มาจู ไผ่มาจู เอาไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง นี่ไผ่สร้างคำ ไผ่สร้างคำที่สวนก็มีนะครับ ลักษณะเด่นของมันก็จะมี แถบบาร์โค้ดนะครับนี่แถบบาร์โค้ด นี่ก็เป็นอีกไผ่ชนิดหนึ่งนะครับ ไม่เห็นป้ายชื่อ ลักษณะลำเขียว ลำเขียวเข้ม ลำเขียวเข้ม ลักษณะหน่อ มีลักษณะหน่อนะฮะ หน่อ หน่อก็จะมีขน กล้องเร็วไปหน่อย โฟกัสหน่อย ครับ นี่ก็เป็นกองปุ๋ยหมักสวยๆเลย กองปุ๋ยหมักโอ้โห ปุ๋ยมหาศาล นะครับโซนนี้เข้ามา หลายครั้งแล้วเข้ามาหลายครั้งแต่ไม่เคยเดินมานะ เรามาดูไผ่ตรงนี้กันนี่ ไผ่กิมซุงเนี่ยถ้าปลูกอยู่หลายๆกองเงี้ยก็ กอง หน่อใหญ่นะฮะเนี่ย กิมซุงหน่อใหญ่ นี่หน่อใหญ่ลำใหญ่ด้วย สวยงาม ผ่านนี่ดีมากนะครับ โอ้กอไผ่ โอ้นี่ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พามาชมอุโมงค์ไผ่กันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับ